หลังจากรอบล่าสุดที่ปืนใหม่เข้ามาถึง สอง กระบอกอย่างตัว Magnum แล้วก็ตัว คิว บี แซด เนี่ยครับเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังเล่นไม่ทันเบื่อเลยหรือว่าเพิ่งจะเริ่มเล่นเองครับในช่วงแรกๆเนี่ยครับผมเชื่อเลยว่าสาวกชาว BloodStrike เนี่ยน่าจะบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยครับทำไมเกมนี้ปืนน้อยจังอยากให้เขาเอาปืนเพิ่มเข้ามาใช่ครับตอนนี้เนี่ยเขารับฟังปัญหาเราแล้วครับรอบล่าสุดก่อนหน้านี้มาถึงสองกระบอกรอบนี้ Strike Pass รอบใหม่เช่นกันครับว่ามันก็จะมีในส่วนของปืนใหม่ด้วยนั่นเองครับมาแล้วครับ Strike Pass ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาและแน่นอนว่าเวลา Strike Pass ใหม่มาเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือปืนใหม่แน่นอนครับว่ารอบนี้มันก็มาครับในรอบนี้ก็จะเป็นปืนอย่าง SVD นั่นเองครับปืนประเภทสไนนี่ครับเกือบลืมไปเลยครับตอนนี้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อย status ยังโหดขอลองหน่อย โอ้โหนัดละแปดสิบห้าครับสองนัดตายเฮ้ย นี่ไงโดนอยู่นัดเดียวจอดเลยนะครับ ขออีกนัดนึง โอ้โหสไนมาดิ ผมรัวนะ นี่ไงยิงไม่คมนะแต่ปืนผมมันรัวในรอบนี้ก็มีท่าประหารอย่าง The Walking Dead ด้วยครับนี่จำไอ้เจ้าตัวซอมบี้นี้ได้ไหมครับมากระโดดกัดคอโดยที่ตัวเราเนี่ยเป็นคนสั่งการโอ้โหสายฟรีเลเวลห้าสิบเขาจะให้ในส่วนของรถ โอ อาร์ วี ทะเลทรายมาด้วยนะครับอ่ะก็จะเปลี่ยนสีเหมือนสีทะเลทรายเลยครับ skin ระดับ Legendary ของ เอ อาร์ เก้าสิบเจ็ด ก็มาอีกแล้วครับ skin บัตรฮันรอบนี้ได้ในส่วนของ skin ตัวละครอย่างเจ็ตด้วยครับสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะรอบนี้ผมว่ามันหลุดธีมนิดนึงนะครับได้ skin ตัวละครของซีโร่ด้วยครับผมว่าสีรอบนี้น่าเสียดายมากๆเลยนะตัวละครเนี่ยนี่ครับ skin ตัวละครของแฮงค์คาวบอยเท่ไหมคือมาเป็นคาวบอยโคตรจะเหมาะกับแฮงค์เลยนะครับเป็นอะไรที่เข้ามากๆเลยนะครับตรงชุดเนี่ยมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ skin นี้ระดับ ultra เลยนะเลเวลสุดท้ายก็จะได้ในส่วนของ skin ของปืนใหม่อย่าง SVD บัตรฮันด้วยครับอ่าก็จะเหมือนกับตัวของ เอ อาร์ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับไฟปลายปืนโคตรใหญ่เลยครับตัวของ SVD สำหรับใครที่เติม Strike Pass แบบพรีเมียมเนี่ยก็จะได้ส่วน skin ระดับ ultra ของ พี เค เอ็ม กระบอกนี้เลยครับเป็นไงสวยหรือเปล่าแต่ผมว่าเฉยๆนะครับแต่ว่าก็โอเคนะก็ผ่านแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมี skin ที่สวยกว่านี้ค่อนข้างเยอะนะครับอ่าเอฟเฟกก็จะประมาณนี้เลยเลเวลที่สามนะครับในส่วนของเลเวลที่สี่เนี่ยก็จะเป็น taser กระสุนนั่นเองก็เอฟเฟกผมว่ายังไม่เท่าไหร่นะถ้าเทียบกับซีซั่นรอบก่อนๆนะครับ Strike Pass จะแจ่มกว่านี้เยอะเลยครับตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับสายฟรีก็จะได้ส่ง SVD ด้วยนะทุกคนไม่ต้องกังวลนะครับ Elite เนี่ยจะใช้ทั้งหมดห้าร้อยยี่สิบทองแล้วก็พรีเมียมเนี่ยใช้ หนึ่งพันสองร้อย ทองจะได้ตัวของปืนอย่าง พี เค เอ็ม เพิ่มขึ้นมานั่นเองครับเอาละครับใครที่สนใจเนี่ยขอฝากร้าน Junebiko ช็อปด้วยนะครับราคาถูกกว่าเติมเองเยอะเลยครับมาครับเดี๋ยวเรามาดูตัวปืนใหม่อย่าง SVD กันสักหน่อยแล้วกันนะครับบอกเลยว่าปืนนี้ status อย่างเถื่อนนะครับทุกคนดู status เนี่ย damage อยู่ที่แปดสิบห้าหน่วยมันเป็น snipe นะครับระยะก็สี่สิบเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็อัตราการยิงเนี่ยจะค่อนข้างช้ามากๆเลยนะครับแล้วก็แรงถีบถือว่าอยู่ในระดับที่พอได้นะครับมาดูของแต่งกันสักหน่อยแล้วกันนะครับมีเพิ่มหรือเปล่า อ่าเหมือนเดิมเลยยุทธวิธีแล้วก็แบบแม่นยำก็คือตัวเก็บเสียงนั่นเองครับผมจะเน้นแต่งให้นิ่งๆนะครับลำกล้องก็ใช้แบบยาวไปเลยทีนี้เราไปลองกันก่อนนะครับว่ามันจะต้องเล่นประมาณไหนนะ grip มือผมจะใส่ตัวเพิ่มความยาวไปนะครับในส่วนของ scope เนี่ยนี่ครับมีเท่าไหร่เราจัดเลยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นปืนที่เหมาะยิงระยะไกลนะครับแต่ damage เยอะๆแบบนี้อาจจะยิงรัวก็ได้นะพานท้ายเหมือนเดิมเลยครับจะมีทั้งหมดสามแบบกลยุทธ์เฮ้ยรอบนี้มีแบบถอดพันท้ายด้วยครับทุกคนสามารถไปแต่งซิ่งๆได้นะเดี๋ยวต้องไปลองดูว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะแต่งแบบพานท้าย sniper ไปก่อนแล้วกันนะครับมันจะได้แบบนิ่งๆเลยนะฮะในส่วนของ magazine อ่าสูงสุดยี่สิบนัดใช่ไหมมีสิบห้า ยี่สิบแล้วก็สุดท้ายจะเป็นห้านะครับห้านัดที่มันจะเป็นเหมือนกระสุนติดไฟนะครับทุกคนเอ้ยแล้วมันมีตัว action เฉยเลยนะครับตัวของ SVD เนี่ยอันนี้คืออะไรขอดูหน่อยนะครับ action ของเขาก็จะเป็น damage แขนขาแรงขึ้นระยะยิงเพิ่มขึ้นแต่ว่าการยิง headshot เนี่ยจะลดลงมาลองกันครับมาครับก็เราจะไปเล่นกันเดี๋ยวเรามาลองในนี้ก่อนเลยครับเท่หรือเปล่าตัวของ SVD ปืนที่ค่อนข้างจะคลาสสิกแล้วก็เก่ามากๆอีกหนึ่งกระบอกนะครับอย่างเฟี้ยวเหมือน เอ เค เลยอ่ะพอเวลาที่ไม่ได้ใส่ของแต่งนะครับอันนี้เดิมๆเลยนะในส่วนของศูนย์เล็ง iron sight ครับมาดูกันเลย นี่เหมือนกับตัว เอ เค เลยครับทุกคนใช่ไหมคล้ายกับตัว เอ เค เลยนะรูปทรงก็เหมือนมาครับลอง damage หน่อย นัดละแปดสิบห้าเอ้ยเดี๋ยว ตายแล้วเหรอ ผมยิงไปกี่นัดเมื่อกี้สองนัดเองนะแล้วปืนมันสามารถกดค้างได้ด้วยครับทุกคนตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะต้องมาจิ้มจิ้มทีละนัดนะทุกคนดู ของทีของจริงแสดงว่าเป็นปืนที่ damage แรงและยิงรัวได้ด้วยนะครับจะเกินไปแล้วส่วนปืนใหม่มาขอลองนี่หน่อยครับซัดหัว อือหือ damage สองร้อย เนี่ย โคตรแรงเลยนะคือมันแรงมากเลยนะครับมันแรงไม่พอแล้วมันสามารถยิงแบบกดค้างได้ไงแต่อัตราการยิงมันอาจจะช้านิดนึงนะครับและนี่ก็จะเป็นสูตรแต่งเต็มที่เราแต่งกันเมื่อกี้ครับโอ้เท่บอกเลยว่าเท่กว่าเดิมเยอะเลยนะครับอันเมื่อกี้ดูเก่าไปเลยมา เปี้ยง เปี้ยงโอ้โหยิงอย่างง่ายนี่ครับต้องมาลองแบบใส่ศูนย์เล็ง red dot โอ้ได้นะ แต่อาจจะมองยากนิดนึงนะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นแต่รู้สึกว่าผมน่าจะถนัดตัว scope นี้มากกว่า scope ที่มันใหญ่ๆนะทุกคนเออใครวางเป้าดีๆเนี่ย โคตรอันตราย โอ้แต่ผมยิงไม่โดน <laughs> โอ้โหเราก็จะยังไม่รู้จนกว่าจะได้ลองเล่นนะครับเอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าเจ้าปืน SVD เนี่ยเล่นในเกมแล้วมันจะโหดขนาดไหนไปครับมาครับทุกคนวันนี้ผมรับบทเป็นคาวบอยครับอย่างเฟี้ยวเป็นไง <laughs> ตาแหงของเราชุดอย่างเท่เลยนะแต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งนะครับรอบนี้เนี่ยสไตล์พาร์ผมว่า skin ปืนไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่เลยนะทุกคนเหมือนจะให้ในส่วนของ skin ตัวละครแฮงกับปืนใหม่มาย้อมใจมากกว่านะครับสงสัยจะยุ่งๆกับ Attack on Titan อยู่นะครับ skin ปืนเลยอาจจะแบบไม่ค่อยสวยหรือเปล่ารอบนี้ มาครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเล่นปืนใหม่อย่าง SVD ครับได้มาเป็นที่เรียบร้อย มา ด้านล่างเรา จัดเลย ลงมาจัดเลยนะครับ อุ้ย ลงหรือเปล่า คนนู้นอีกคนนึงนะครับ เฮ้ย ใช่ไหมเพื่อน เอาไปเลย เรียบร้อย โอ้โห แล้วเพื่อนผมยังเถื่อน อาร์ พี จี ยัดเลยอะ ทุกคนผมว่าตรงนี้มันมีอีกคนนึงใช่ไหมเมื่อกี้ เอ้ย สองคนครับ ข้างนอกด้วย ทันนะ ขวามือ โหกระสุนหมด ซ้ำก่อน เฮ้ย หลังหิน เรียบร้อย เกิดใหม่ตรงนี้ครับทุกคน ไป ลุยครับ ตอนนี้ผมมี หกพัน ทองแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน เขาโดนยิงตรงนี้ ตั้งมาปืน โอ้โห ยิงไม่น็อกมา ซื้อเลยดีกว่า ขอซื้อปืนใหม่มาลองหน่อยครับ SVD เราไปแจมได้อยู่ เออ เฮ้ย เรียบร้อย เอ้ย นัดเดียว โอ้โห ทำไมยิงไม่โดน เหมือนผมเห็นตรงนี้ตัวหนึ่ง ขอนี่ก่อน โอ้ กว่าจะโดน ไม่ชินอ่ะทุกคนเพิ่งเคยเล่นนะครับ เหมือนมีคนยิงมาเลยเมื่อกี้ โอ้โห ไม่ไหว ไม่น่าไหวนะครับ โอ้ ตรงนี้ก็มี มา แม่ง เอ้ย ยิงยากยิงเย็นเหลือเกิน ปืนใหม่ SVD ทำไมตอนเราลองในห้องซ้อมมันเล่นง่ายจังเลย <laughs> ทันอยู่ ยิงกลางอากาศเลยได้ไหม เขาเลี้ยว นึกว่าจะหลุดนะคนเนี้ย กะ เอ้ย นี่ไงอีกคนนึง เหมือนเสียงอยู่ อุ้ย โอ้โห ขอแค่ยิงโดนก็พอนะครับ ปืนนี้ เนี่ย อีกตัวนึง ข้างบนปะ เฮ้ย เอ้า แล้วโดนหัวเลย คือแบบ ถ้ายิงโดนมันจะโหดมากอะแต่ผมก็ยิงไม่ค่อยโดนนะทุกคน เหมือนฟุกด้วยนะ สองตัวเมื่อกี้ โอเค ตรงซ้ายมือเขาก็มีแล้วนะตรงนั้น ใช่ปะ เฮ้ย ไม่โดนเลยอะ เอ้า เรียบร้อย ได้อยู่ มาแล้วทุกคน โอ้โห เต็มเลย ทันนะ ซีโร่ โอ้โห ซีโร่มาอย่างไว ไป แล้ว ผมว่าเดี๋ยวเราตั้งโมปืนไว้ก่อนดีกว่า รู้สึกไม่ปลอดภัย ข้างล่างก็มีนะครับ จะไหวไหมเนี่ย แต่ว่าผมมีปืน อาอูซี่อยู่
Using a bandage.
เอ้า ป้อมปืนหาย ตรงนู้นปะ ตรงนี้เพื่อนเราน็อก อุ้ยข้างล่างมาแล้วอะทุกคน มาแล้ว โอ้โหดูเลือดผม นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว ฝั่งนี้ก็มีขอดูก่อนได้ไหมขอส่องหน่อย เนี่ย ตรงซ้ายมือก็มีอีกตัวหนึ่งอ่ะโอ้ผมยิงไม่ค่อยโดนเลยนะครับปืนนี้ผมรู้สึกว่ายิงค่อนข้างยากนะทุกคน คือตอนเราไปลองเล่นเนี่ยเออมันยิงง่ายจริงนะครับหรืออาจจะต้องแบบว่า เล่นไปก่อนสักระยะหนึ่งหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นปืนใหม่ด้วยนะครับ กลัวว่าวิ่งไปแล้วจะโดนนะ คือเหมือนแบบว่าถ้าเป็นใกล้ๆอาจจะไม่ไหวด้วยซ้ำนะครับปืนนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าผมยังไม่ถนัดด้วยนะแล้วปืนมันยิงค่อนข้างช้าเลย ทันไหม โอเค ได้อยู่ อุ้ยกระสุนหมดข้างหลัง โอ้โหดูดิไปนู่นอ่ะมีสลิงแล้วแบบผิวเลย เหมือนจะออกฝั่งนี้ปะ แต่ผมได้ยินเสียงบนหัวด้วยเอ้ย โอเคบนหัว เฮ้ย เออ นี่ไง <laughs> สรุปอูซี่รับจบนะครับ ใช้ปืนใหม่เนี่ยไม่น่าไหวนะเพราะว่ามันยิงช้ามากเลยนะครับปืนใหม่จะให้โหดเราต้องวางเป้าแบบเทพๆนิดนึงนะครับต้องไปลองเล่นก่อนนะเพราะว่าส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยถนัดปืนช้าๆแบบนี้นะผมว่านี่แหละเป็นจังหวะที่ดีครับทุกคนขอโหลดเอาไว้ก่อน แล้วเราก็จัดเลยมาขึ้นนี่เลยครับ ตรงไหนเอ่ย เหมือนจะลงไปข้างล่างแล้วนะ
Using a bandage.
น่าจะชั้นนี้ โอ้โหเลยเฮ้ย เอาลงมาเจอเฉย กะว่าจะลงตรงชั้นระเบียงนะครับ แต่ว่าเราค่อยขึ้นไปใหม่ก็ได้นี่ไงโดดลงมาอีกแล้ว โดนป้อมปืน ขึ้นได้นะเอา ลงมาอย่างนี้ ผมว่าเราอูซี่ดีกว่า ปืนใหม่ระยะนี้ไม่น่าไหวนะครับใกล้ๆขอลองเลยมา โอเค โอ้โหเกือบเกือบโดนปาดนะครับทุกคนเมื่อกี้ ถ้าโดนแบบว่าหันหน้าจอไม่ทันนี่แห้งเลยนะ ตรงนู้นมีโหลดเอา เพื่อนเราไหวหรือเปล่าข้างบน เพื่อนเรายิงกับข้างบนนู้นนะครับ เฮ้ย ตรงไหนยิงมาเนี่ย อ๋อนี่ไงพุ่งไปแล้วไปครับเราเล่นข้างบน เฮ้ย โอ้เสียงเท้าเต็มเลยเสียงเท้าอยู่ชั้นล่างเรานะ โหผมยิงไม่ทันสักตัว สวย สวย ไม่ได้เล่นอูซี่เดี่ยวนานก็ได้อยู่ เกิดใหม่แล้ว
Double kill.
เอ้า ทางนู้นมันในวงนี่หว่า โอ้ยบ้าเอ้ยนึกว่าอยู่ในวงอยู่เมื่อกี้ ตรงนี้ชุบ
Using a bandage.
มาผมว่าเราเล่นตรงนี้แหละ อยากใช้ปืนใหม่นะครับ แต่ว่าจังหวะไม่เอื้อเท่าไหร่นะ ตรงนี้น่าจะได้นะครับ รอเขาวิ่งมา ขอปั๊มยาก่อน มาแล้ว เอ้า โหเขาว้าป่ะ ไป ผมว่าเขาน่าจะดักเรา มา สายมืออีกตัว ผมเห็นหัวเมื่อกี้ มาเดี๋ยวเราขึ้นนี่เลยครับ โอ้โหมัน เนี่ยขาดนิดเดียว มีคนเขาใช้สไนไว้เนี่ย ตรงเนี้ย เป็นตัววอลนะครับ ยิงยากมากมุมนี้ ผมว่าเดี๋ยวเราไปชาร์จเลยดีกว่ามา ไม่ไหวแล้วไกลๆนี่มันยิงไม่ค่อยจะตายนะครับ นี่เดี๋ยวเราเข้าช่องนี้เลย วิวงมา ไปครับเข้าวงดีกว่า เฮ้ย
Enemy spotted! Taking hit!
นี่ไงคนนี้นี่ว่าทุกคนที่เขาใช้อูซี่คู่อ่ะ โหแล้ววงกินผม ทันไหมเนี่ย กลัวจะเข้าวงไม่ทันนะครับ บนหัวเรา ไปต้องขึ้นมาเขียวครับสวยข้างล่างก็มี วงหยุดพอดีเลยหูข้างล่าง นี่อ่ะเอ้ย
Enemy spotted! Defensive turret activated.
สวยสามก่อนคนนี้จะชุบ เสียดายอีธานผมแบบว่ายิงหัวโดนนะเมื่อกี้แต่ว่าเขาไม่ตายนะครับ น่าจะลงไปด้านล่างแล้วปะ อุ้ยนัดเดียว เออได้อยู่ เนี่ยเกิดมาอีกตัวครับ อุ้ย มาขอละอย่าหนี ข้างใน เรียบร้อยมีตึกนู้นด้วยนะครับทุกคนเมื่อกี้ตอนที่ผมซูมผมเห็น ฝั่งเนี้ยเฮ้ย โอ้เขาลงอ่ะเอาดีกว่ามาไม่อยากให้รอดเลยตัวเนี้ย มา สวย ข้างหลังผม ขอซ้ำก่อนนะ โคตรเยอะเลยอะ
Double kill. Wicked sick!
Enemy spotted!
เรียบร้อย เอาอูซี่เก็บให้หมด เฮ้ย
Enemy spotted!
ไปไหน โหติดบันได เขาปาแกนะครับ ขึ้นนี่ได้นะ ดักปะเนี่ย ไปครับ สวย นึกว่าเขาจะดัก เอาจบเลยครับทุกคนตัวท้าย เขาใช้อูซี่คู่นะ นึกว่าเขาจะดักยิงผมซะแล้ว โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกัน ปืนใหม่ผมมองว่าโหดนะ ถ้าเราเล่นเป็นนะครับ มันอาจจะเล่นยากนิดนึง ส่วนตัวแล้วผมวางเป้าได้ไม่ค่อยดีไง ปืนมันลั่นช้าแต่ damage มันจี๊ดมากๆครับ damage จัดเลยนะ ยิงไกลๆเนี่ยน่าจะโอเคนะครับ แต่รู้สึกว่าเหมือนแบบ damage มันขาดนิดนึงอ่ะ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าปืนมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นปืนที่แรงนะ แต่ว่าก็ขาดจุดนี้นิดนึง โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Big Boss ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอาละครับ ก่อนจะจากกันไปเนี่ย เดี๋ยว skin ใหม่ก็จะเข้ามานะครับ ก็ขอฝากร้าน Junebiko Shop ด้วยนะครับทุกคน โอเคครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ